มีเนื้อสัตว์แล้วก็มีแค่นี้จบเลยเหรอ
จบเลย
มันอร่อยจริงเหรอ
ต้องเดี๋ยวต้องลองลูกว่าอร่อยไม่อร่อยต้องดู
วันนี้นะนี่มีหมูสับเอาหมูก่อนเหรอหรือเอา
อ่า
ได้เอาหมูก่อน
กั้งก่อนจะ หมูหรือกั้งก่อน
แล้วแต่
เอากั้งก่อนที่กินเออ
เอากั้งดีกว่าแม่ กั้งหากินยาก
เอาก้างมา
กะเพรากั้ง
กะเพรากั้งไม่เคยทำมาก่อนนะฮะ
กะเพรากั้ง
ตัดตัด
ไม่เคยกินมาก่อนด้วย
ไม่เคยกินมาก่อนด้วยเมนูนี้
กั้งมันจะเป็นมันจะเป็นคล้ายๆกุ้ง แต่เนื้อมันจะเหนียวกว่าและแพง
แพงด้วย
แพงกว่า
แพงกว่ากั้งเนี่ยเขาเขาสุกมาแล้ว
ตัดขึ้นไปผมเรีย
แต่ว่าเขาใส่เป็น
ครึ่งโล
frozen ก็คือแช่แข็งไว้
อ๋อ
อ๋อทำสุกมาแล้วเหรอครับพี่บอย
สุกแล้วนี่สุกแล้ว
ใช่สุกแล้ว
สุกแล้วบริเวณคลองใหญ่ จังหวัดตราดเนี่ย
นี่ จังหวัดตราดนะครับ
เขาจะดังเรื่องกั้ง
เรื่องกั้ง
อืม
ถ้ากั้งก็คือที่นี่เป็น signature ใช่ไหมครับพี่อืม
ใช่เขาเป็นของแบบว่าของดัง
สด เองปิ้ง สดแล้วก็ดูจากตัวกั้งนะฮะคือตัวใหญ่
อันนี้ครึ่งโล
ครึ่งน่าจะครึ่งกิโลได้ไหมฮะ
ครึ่งกิโลสิบช้อนนะลูกทุกคน
กิโล อ่า
ใช้ซอสหนึ่งกรัมหนึ่งร้อยกรัมต่อซอส
หนึ่งร้อยกรัมต่อ
คือบางคนแบบอ่าเนี่ย
ต่อช้อนสสองช้อน
ซอสสองช้อนนะครับ อันนี้ครึ่งกิโล
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องดูก่อนว่าเราใช้เนื้อสัตว์เท่าไหร่
ใช่
ถ้าเราใช้เนื้อสัตว์ปริมาณเยอะ เราก็ต้องเพิ่มจำนวนซอสลงไป มันจะได้มันจะได้เจ้มจน
เออ
ตาม
อ่
ถูกไหมแม่
สัดส่วนของมัน
าตามสัดส่วน
มันจะได้เจ้มจนเนาะ
นี่
อุ้ย
อันนี้คือ
ใบแล้วใบกะเพราอยู่ไหน
กะเพรานี่
ใบกะเพรา
อ่ะแม่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ดีๆเราอยากจะกินโดยที่เราไม่ไม่มีใบกะเพรา มันจะ
ไม่ต้องเลยมีใบอะไรใส่ได้โหระพาก็ได้
อ่า
อร่อยใช่ไหม
อร่อยหมด
เพราะในซอสมันมีกลิ่นออกมาอยู่แล้วนะครับมันมีส่วนผสม
ใช่
วันนี้เดี๋ยวแม่จะทำอ่าเป็นกะเพรากั้งนะครับ
ของกะเพราอยู่แล้ว
ริมทะเลบ้านพี่บอยนะครับ อืม โดยซอสกะเพราครัวบ้านแม่นะครับ
ผมไม่สะใจ
หนึ่งถุงหนึ่งกิโลกรัมราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ อืม
กะเพราเตาถ่าน
เฮ้ย
ใช่
ไม่ใช่ถ่านธรรมดานะครับ
ถ่านไฟเก่า
เอ้ย เพราะว่าเธอ
ว่าเธอและเขา
อันนี้คือมันสุกมาแล้วนะลูก
สุกมาแล้วสุกมาแล้วอ่ะเริ่มร้อนแล้วแม่โอ
สุกมาแล้ว
คุณแอมมาลาบอกว่าอ่ากะเพราสูตรโบราณคู่กับเตาโบราณ
เคแล้ว
ใช่
คนทำก็โบราณ
โบราณมาก
ใช่แก่แล้วด้วย
เราต้องรอให้น้ำมันมันคลายก่อนไหมแม่ หรือว่าเราใส่เลย
เนี่ยใส่เลยลูกแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปใน
นี่ฮะ
อันนี้อันนี้ครึ่งกิโลสี่ช้อน
เนื้อ สิบช้อนลูก
สิบช้อน
สองสาม
สาม
สี่
อ่า
ห้า
อ่า
กะเพรากั้งนะครับ
หก
เป็นกะเพรากั้ง
เจ็ด แปดเก้าสิบ
สิบ
ไป
อ่า
อุ้ยอร่อยจริง ๆ ด้วย
ยัง
ยัง
แหม่
นี่ครับ เป็นกะเพรากั้ง
โอ้กั้ง
พอ
โดย
เต็มหน้า
ไหมลูก
อ่าซอสกะเพราของครัวบ้านแม่นะครับ ซึ่งเป็นสูตรของแม่ส่ง
พอละเวท
พอแล้วเหรอพอแล้วใช่ไหมอ่ะ
เอง
มา
มาใกล้ๆได้เลย
อุ้ยพี่ฟุ๊ก
อื้อหือทุกคนดูสีครับ
อื้อหือ
ทุกคนดูสีครับ
มันง่ายขนาดนี้เหรือวะแม่
ใช่ง่ายมากเลยลูก
ง่าย ครับ
ถ้าคนอยากกินแห้ง ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันแห้ง ถ้าคนกินน้ำขลุกขลิก เอาแค่พอประมาณที่เราชอบ
อื้อหือหอมหอม
อ่า
ถ้าผัดจนแห้งมันจะกลายเป็นกะเพราแซ่บแห้งอ่า
เออใช่
แม่คำถามคำถามคือ
ทำมาแล้ว
อยากจะถามแม่ว่า แล้วอันเนี้ย คนที่ชอบกินเผ็ดอ่ะ มันเผ็ดไหม
ถ้าถามแม่แม่อันเนี้ยเผ็ดนะเผ็ดกลาง ถ้าเผ็ดโดดเลยแม่บอกได้เลยตำพริกใส่ไปได้อย่างเดียว
อ่า ชอบกินเผ็ดก็คือใส่พริกเพิ่ม
ใช่ใส่พริกเพิ่ม
อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมติหนูเป็นคนไม่กินเผ็ดเลยแล้วแม่บอกให้ใส่หนึ่งช้อนอ่ะ
ก็
ลดเหรอต้องลด
มันต้องลดอัตราออกไปถ้าคนกินเผ็ดน้อย
อ่า
อ่า
สำหรับใครที่
อ่ะแม่ใส่ผักเลยเอา
ไม่กินเผ็ดมากก็ต้อง
ใช่
ลดสัดส่วนลงตามตามปริมาณที่แม่แจ้งไป
ใช่
เพราะอันนี้เป็นสูตรพริกแห้ง
อ่า
ใช่
สูตรพริกแห้ง
จะมีความเผ็ดอยู่
อ่า
มีความเผ็ดผม
อืม
test แล้ว
จะมีความเผ็ดนิดหนึ่งถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็เราก็ลด
อื้อหือน่ากินมากว่ะ
เนี่ย
ปริมาณลงนะครับ ลดปริมาณซอสลง
ไม่ยากลูก
ใช่
คนกินเผ็ดน้อยสำหรับแม่นะแม่ไม่กินเผ็ด
ครับ อ่า
มาก สองช้อนที่พูดเนี่ยกำลังดี
นี่ทุกคนดู
อ่ะเรียบร้อยค่ะมา
โอ้
มา
เรียบร้อยเลย
ย
ได้กินแล้วแม่แป๊บเดียว
ใส่จาน
นั่นมา
เอง
ใส่จานเลย
อือหือ
วางล่าง
อืม
นี่ครับ
เอาจานมาเตียวจานนู่นมา จานใหญ่
งานรวม
จานใหญ่จานใหญ่
เออ
อ่ะ
อ่า นี่ทุกคนดูดู
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
อือหือกะเพรากั้งนะครับกะเพรากั้งกั้งนี่คือตัวใหญ่ๆมาเลยพี่บอยคัดมาให้แม่ทำทำกะเพราให้วันนี้นะครับ
โอ้โห
โหน่ากินชิบหาย
ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ
ลูก
พิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะครับ นี่ครับกั้งกับซอสกะเพราของครัวบ้านแม่นะครับ นี่
นี่ เป็นไงครับกะเพรากั้ง
น้ำมันให้แม่เดี๋ยวน้ำมัน
น้ำมัน
กะเพรากั้งอร่อยมากค่ะ เพราะว่าซอสกะเพราของแม่ส่ง คือรสชาติ
นี่
เป็นกะเพราหมูสับไข่ดาว
ถึงค่ะใส่กั้งลงไปใส่ใบกะเพราลงไปจบ ใส่ซอสแม่ลงไปจบขึ้นผัดผัดให้สุก
พี่
อุ้ยง่ายมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
มองไม่เห็น
เฮ้ยน้ำมันเร็วๆสิ
สั่งค่ะส่งบอกว่าแอดมินค่ะบอกว่าสนใจบอกว่า สนใจอะไรคะสนใจซอสกะเพราค่ะแล้วแอดมินจะส่งมาให้เลยค่ะ
นี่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 
ว่ายอดรวมเท่าไหร่ส่งอ่าที่อยู่ไปโอนเงินพร้อมรับของได้เลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
แม่หนูทำงานดีไหมแม่
ดีมากลูกดี
นี่อ่ะ
รับหนูเป็นลูกอีกสักคนได้ไหมคะ
เออ
ยื่นมาใหม่
มันจะย้ายบริษัทเหรอ
คุณลุงสวัสดีครับ
ต้องมีการสลับตัวกันแล้วต้องมีการสลับตัวกันแล้วครับ.
สวัสดีทุกคนเลยลูก